สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Oong Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ กดรับเหรียญ AirDrop ใน Naca Global Network กันนะครับ เมื่อเราเชื่อมกระเป๋าระหว่าง Naca Global Network กับ MetaMask เรียบร้อยนะครับ เราก็มากด AirDrop กันนะครับ ทีนี้การกด AirDrop นะครับ กดอย่างไรนะครับ เพื่อนๆตามผมมาดูเลยครับ นะ เมื่อเราล็อกอินนะครับ เข้าสู่ระบบของ Naca Global Network นะครับ เราก็จะเห็นฟังก์ชันอยู่ฟังก์ชันหนึ่ง นะก็จะเขียนว่า AirDrop นะครับ นะตรงนี้ครับนะ นะ AirDrop ห้าร้อย นาคานะครับ กดเข้าไปเลยครับนะกดเข้าไปเลย นะครับ มันก็จะมาโชว์หน้านี้นะครับ เลื่อนขึ้นไปข้างบนครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ ก็จะเห็น Wallet Connect นะครับ Wallet Connect ตรงนี้ครับ ข้างล่างนะครับ กดเข้าไปเลยครับ นะครับ ก็ จะมี Pop up ของ MetaMask เด้งขึ้นมานะครับนะให้เราเลือกกระเป๋านะครับนะถ้าเราต้องการเลือกกระเป๋านะครับนะเรามากดแก้ไขตรงนี้นะครับ นะ ถ้าเกิดว่าในกระเป๋า MetaMask เราบันทึกไว้ว่ากระเป๋าใบที่หนึ่งชื่อกอไก่ใบที่สองชื่อขอไข่ นะครับ ชื่อจะโชว์ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ for นะครับตรงนี้ครับ นะถ้าเรา อยากเลือกกระเป๋าเราก็เข้าไปแก้ตรงนี้ครับกดเข้าไปครับ นะก็ไปแก้ไขได้ครับ เลือกกระเป๋าไปไหนก็ได้ครับ นะ เมื่อเราได้กระเป๋าที่เราต้องการเราก็ติ๊กนะครับ มันก็เด้งมาสู่หน้านี้นะครับ ที่โชว์อยู่เนี่ยนะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราจะ import นะครับเหรียญ Naca Coin นะครับ AirDrop เนี่ยเข้าไปในกระเป๋าใบนี้ครับนะเราก็กด connect ตรงนี้ครับนะกด connect นะครับ นะ นะครับ เมื่อเราเลือกกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมาโชว์หน้านี้เลยนะครับ นะมันจะบอกว่า เราจะเสียค่าแก๊สเท่าไหร่ ตอนนี้เรามีอยู่เท่าไหร่ เหรียญได้รับจำนวนกี่เหรียญไปที่กระเป๋า ที่เราเลือกเมื่อกี้ครับนะ เราก็ตรวจสอบตามนี้เลยครับ นะ ตรวจสอบตามนี้เลยนะครับ นะครับค่าแก๊สนะครับ network ฟรีนะครับ ใช้อยู่ที่นะครับ เราจะใช้ค่าแก๊สหรือ บี เอ็น บี อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง บี เอ็น บี นะครับ เพราะนั้นก่อนที่เพื่อนจะ ทำการกด AirDrop นะครับ จะต้องมี บี เอ็น บี เป็นค่าแก๊สอยู่ใน MetaMask ด้วยนะครับนะต้องไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง บี เอ็น บี นะครับ นะครับ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยนะครับ เราก็กดยืนยันเลยครับ เนี่ยครับ กดยืนยันนะครับอ่ะไปกันเลย นะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ นะเรียบร้อยนะ confirm นะครับ เรียบร้อยนะครับ อย่างนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ เรียบร้อย นะครับอ่ะทีนี้ เราอยากรู้ว่า ใน MetaMask เนี่ย เหรียญเรามาหรือยัง เราก็ไปเปิดกระเป๋า MetaMask ดูครับว่าเหรียญเราเข้าหรือยัง ครับผมก็ ยืนยันครับ ไม่ยากใช่ไหมครับนะ แค่นี้เองนะครับนะแค่นี้เองนะครับ นะ ก็ อาจจะ ไม่เป็นคลิปนะเป็นภาพบางส่วนนะครับ เพราะว่าระบบของ MetaMask เนี่ยเขาจะไม่ให้บันทึกนะครับ นะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ หาก เพื่อนๆดูแล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและก็เป็นกำลังใจนะครับให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ